สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะเเจอกับครูใหม่อีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษต่อเนื่องนะคะเป็นเรื่องที่อย่างคลิปที่แล้วนะคะก็จะเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษที่มันเกี่ยวข้องกับ umbra แล้วก็ penumbra นะคะก็คือการเกิดเงามืดเงามัวนั่นเองนะคะก็คือจบไปแล้ว แต่ว่าในส่วนต่อใน part นี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเกิดสุริยุปราคาแล้วก็จันทรุปราคานะคะ solar eclipse lunar eclipse นะคะซึ่งในอันเนี้ยครูให้มีใบงานไปให้ใบความรู้นะคะเป็นสไลด์นะคะไปให้แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยครั้งที่แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยไปแปลมาก่อนนะคะก็คือตัวนี้นะคะอันนี้ของครูจะเป็นชีตเป็นสีเนาะของเด็กๆได้ไปจะเป็นขาวดำนะคะแต่ก็พอมองออกเนาะอ่ะทีนี้อันนี้เด็กๆก็ได้แปลคำศัพท์ไปบางส่วนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรานะคะจะมาเรียนรู้กันไปพร้อมๆกันนะคะก็คือแปลอ่ะคำที่หนูแปลเนี่ยการที่หนูแปลก่อนนะคะหนูจะเข้าใจมากขึ้นแต่การแปลนั้นในคำศัพท์ของภาษาอังกฤษเนี่ยในบางตัวเนี่ยนะคะเด็กๆก็ต้องเข้าใจว่ามันมีความหมายได้ได้หลากหลาย มันอยู่ที่ว่ามันอยู่ในบริบทไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาแปลไปพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งครูจะไม่ลงรายละเอียดมากนะเหมือนเหมือนตอน umbra penumbra นะคะ ก็คือหนูมีคำศัพท์แล้วแหละ แล้วเรามาดูguideline กันว่าเออแนวเนี้ยจะเป็นยังไงนะคะ โอเคไหมอ่ะโอเคนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ มาเจอกันค่ะ